เมื่อลูกหลานเราต้องเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายหรือเรื่องเพศข่มขืนพรากผู้เยาว์ก็แล้วแต่ใครจะมีอำนาจในการเข้าแจ้งความร้องทุกข์หรือต้องฟ้องร้องดำเนินคดีบอกใครจะมีอำนาจมาดูกันชัดๆก็ต้องถือว่าวัยรุ่นวัยวาวุ่นเกิดเหตุเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์ลักทรัพย์ชิงทรัพย์ฉ้อโกงหรือเรื่องเพศชู้สาวอนาจารหรือแม้กระทั่งพรากผู้เยาว์ก็แล้วแต่ทีนี้เมื่อเกิดเรื่องบรรดาผู้ปกครองปวดหัวเลยจะไปแจ้งความได้ไหมจะฟ้องร้องได้ไหมเรียกค่าเสียหายได้ไหมเหล่านี้เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อกฎหมายกันชัดๆนิดนึง ในเรื่องของข้อกฎหมายการเกิดเหตุครั้งหนึ่งมันแยกได้ทั้งแพ่งทั้งอาญาอาญาคือให้ติดคุกแพ่งคือเรียกค่าเสียหายเหตุการณ์ครั้งเดียวนะเรามาดูเรื่องอาญาก่อนสมมติเกิดเหตุปั๊บใครจะไปแจ้งความตำรวจได้ใครจะเข้าเป็นโจทก์ร่วมหรือเรียกค่าเสียหายในคดีอาญาได้ตรงนี้นะฮะต้องมาแยกในส่วนอาญาว่าเป็นความผิดประเภทไหนบอกเฮ้ยเริ่มงงพี่อานนท์ ความผิดอาญามันมีสองประเภทประเภทแรกคือความผิดส่วนตัวนะฮะ ก็จะเป็นพวกประเภทฉ้อโกงยักยอกทำให้เสียทรัพย์หรือบุกรุกที่ไม่มีอาวุธหรือไม่บุกรุกยามวิกาลนะฮะหรือเป็นพวกอนาจารอันนี้คือความผิดส่วนตัวนะครับ ส่วนคดีอาญาแผ่นดินนะฮะเขาจะเป็นพวกประเภทปล้นชิงวิ่งราวนะฮะข่มขืนเดี๋ยวนี้กฎหมายก็แก้ไขใหม่ข่มขืนถือว่าเป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะฮะตัวนี้จะแยกออกไปแล้ว ทีนี้ในส่วนของข้อแตกต่างคือในเรื่องของการเกิดความผิดส่วนตัวก่อนนะฮะเบื้องต้นต้องแจ้งความภายในสามเดือนคนมีอำนาจแจ้งนะฮะนั่นก็คือกฎหมายกำหนดว่าตัวผู้เสียหายเด็กผู้เยาว์เองหรือไม่ก็ต้องพ่อแม่นะฮะคำว่าแม่นี่กฎหมายสันนิษฐานอยู่แล้วว่าบุตรซึ่งเกิดแก่บิดาไม่ได้สมรสเป็นบุตรของฝ่ายหญิงแต่ฝ่ายเดียวนั่นคือแม่แจ้งได้แต่ถ้าพ่อจะเข้าแจ้งความในความผิดส่วนตัวจะต้องจดทะเบียนหรือไม่ก็ต้องไปรับรองบุตรหรือไม่ก็ต้องจดทะเบียนภายหลังจึงจะเป็นพ่อชอบด้วยกฎหมายมีอำนาจในการแจ้งความร้องทุกข์ภายในสามเดือนมีอำนาจขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมมีอำนาจเรียกค่าเสียหายและมีอำนาจในการถอนเรื่องถอนคำร้องทุกข์ เข้าใจไหมอ่าตัวนี้คือความผิดส่วนตัวแต่ความผิดอาญาแผ่นดินบอกให้ง่ายหน่อยนะเป็นพวกปล้นชิงวิ่งราวทำร้ายร่างกายหรือเป็นพวกประเภทอ่าพรากผู้เยาว์อย่างเงี้ยจะถือเป็นอาญาแผ่นดิน คนอ่าที่มีอำนาจแจ้งในส่วนของอาญาแผ่นดินก็จะเป็นหนึ่งตัวผู้เยาว์เหมือนกันบิดามารดาญาติก็แจ้งได้หรือชาวบ้านนะซึ่งพบเห็นเหตุการณ์แจ้งได้เลยทะเลาะวิวาทตีกันแจ้งจับได้เลยเป็นอาญาแผ่นดินหรือแม้กระทั่งตำรวจไปประสบเหตุสามารถเข้าแจ้งดำเนินคดีได้เลยก็ถือว่าเป็นตำรวจเป็นผู้เสียหายที่พบเห็นเอง นั่นหมายถึงว่าถ้ากรณีอาญาแผ่นดินบอกกฎหมายคุ้มครองบุคคลส่วนรวมบุคคลส่วนรวมสามารถแจ้งแทนได้เลยนะถ้าเป็นอาญาแผ่นดินดังนั้นแยกให้ออกนะฮะในส่วนของความผิดส่วนตัวแจ้งความภายในสามเดือนผู้เยาว์แจ้งความได้บิดา ต้องจดทะเบียนมารดาแจ้งได้ทันทีสามคนเท่านั้นแจ้งความขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมถอนคำร้องทุกข์ได้หมดแต่อาญาแผ่นดินใครก็ได้ทีนี้มาดูเรื่องคดีแพ่งคดีแพ่งในการที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายไม่ว่าจะเป็นรถชนเรียกค่าพิกงพิการค่ารักษาพยาบาลหรือ กรณีตายเรียกค่าปลงศพก็แล้วแต่ ในส่วนของประมวลประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเขามีการกำหนดไว้ในมาตราห้าสิบหกนะครับว่า กรณีผู้ไร้สามารถหรือผู้ทำการแทนจะเสนอคดีต่อศาลได้นั่นคือจะต้องดำเนินกระบวนพิจารณาปฏิบัติตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยความสามารถ นั่นคือกรณีว่าถ้าจะเป็นเด็กยื่นฟ้องจะต้องได้รับหนังสือยินยอมจากพ่อแม่ตามวรรคสองนะฮะการให้ความยินยอมคือจะต้องทำเป็นหนังสือยื่นต่อศาลหรือแม้กระทั่งเด็กผู้เยาว์ฟ้องเองก็ได้แต่เมื่อฟ้องไปถึงศาลแล้วในวรรคสามศาลบอกว่าเมื่อเห็นเป็นการสมควรศาลจะมีอำนาจให้สอบสวนเรื่องความสามารถและศาลมีอำนาจในการให้ความยินยอมแทนนะฮะหรือถ้ากรณีไม่มีผู้แทนโดยชอบธรรมไม่มีบิดามารดาศาลมีอำนาจตั้งผู้แทนโดยชอบธรรมให้ได้ นั่นก็คือกรณีแพ่งนะฮะ คนที่ดำเนินคดีแทนผู้เยาว์ได้นั่นคือบิดามารดานะฮะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองตามกฎหมายหรือถ้ากรณีเด็กจะดำเนินคดีเองก็จะต้องให้พ่อแม่ทำหนังสือยินยอมตามวรรคสอง มารดาดำเนินคดีได้เลยแต่บิดาจะต้องจดทะเบียนนะฮะถ้ากรณีบอกมาจดภายหลังก็ได้เพราะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะฮะมีการกำหนดไว้ในส่วนของบิดามารดามาตราหนึ่งห้าสี่หกบุตรซึ่งเกิดแก่หญิงไม่สมรสสันนิษฐานว่าเป็นบุตรหญิงฝ่ายเดียว แต่มาตราหนึ่งห้าสี่เจ็ดก็ยังบอกว่าเด็กซึ่งเกิดแก่บิดาที่ไม่ได้ทำการสมรสจะเป็นบุตรชอบด้วยบิดาต่อเมื่อได้มีการสมรสภายหลังหรือบิดาได้จดทะเบียนรับรองบุตร นั่นก็คือถ้าพ่อแม่จะฟ้องแทนลูกนะไม่ว่าจะเป็นฟ้องเรียกค่าเสียหายแทนลูกค่ารักษาพยาบาลค่าพิกงพิการค่าทดแทนด้านจิตใจที่รถชนหรือค่าเสียหายต่อร่างกายที่โดนพรากผู้เยาว์ข่มขืนอะไรก็แล้วแต่หรือทะเลาะวิวาทกันพ่อจะต้องมีการจดทะเบียนนะฮะส่วนแม่ฟ้องได้เลยเด็กฟ้องได้เลยโดยแม่ทำหนังสือยินยอมให้ศาลนะฮะตรงนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการแทนได้ ทีนี้ในส่วนค่าเสียหายปกติพ่อแม่นะฮะถ้าเราเป็นพ่อแม่ที่จดทะเบียนสมรสแน่นอนล่ะ บุตรกฎหมายกำหนดไว้มาตราหนึ่งห้าหกสามบอกว่าบุตรจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดาและมารดากรณีเด็กผู้เยาว์ถึงแก่ความตายพ่อแม่ซึ่งจดทะเบียนกันถูกต้องสามารถเรียกค่าขาดไร้อุปการะเพราะว่ากฎหมายกำหนดว่าเด็กต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไงถ้าเด็กตาย เด็กคนนี้สามารถที่จะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตมีอาชีพมีฐานะการงานที่ดีทำสามารถส่งเสียพ่อแม่ได้จนกว่าอายุครบเจ็ดสิบปีส่งได้เดือนละ ห้าพัน คูณอายุเข้าไปเลย พ่อแม่ซึ่งจดทะเบียนสามารถที่จะไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากคนที่ทำให้ลูกเราถึงแก่ความตายได้นั่นคือผลดีนะแต่ถ้าบิดายังไม่จดทะเบียนตรงนี้ฟ้องเรียกไม่ได้เลยดังนั้นพ่อแม่นะฮะถ้าจะเป็นพ่อแม่ที่ชอบดำเนินคดีตามกฎหมายแทนลูกได้แจ้งความร้องทุกข์แทนลูกได้จะต้องเป็นพ่อแม่ซึ่งจดทะเบียนถูกต้องนะครับ พ่อนั่นก็คือถ้ากรณีสมรสมาแล้วยังไม่จดเราไปจดภายหลังเป็นพ่อชอบด้วยกฎหมายทันทีหรือกรณีบอกมีเหตุจำเป็นบอกจดไม่ได้นะฮะตรงนี้ก็ไปรับรองบุตรก็ได้ถ้าคุณมีคู่สมรสหรือสมรสซ้อนไปจดรับรองบุตรคุณทำแทนลูกได้ลูกเป็นอะไรคุณฟ้องเรียกค่าเสียหายได้เลยนะในเรื่องนี้ก็มีฎีกากำหนดไว้เหมือนกันนะเป็นฎีกาที่ ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าทับสองห้าสามศูนย์ ผู้เสียหายยื่นฟ้องในส่วนของคดีอาญาไว้แล้วตายลงผู้สืบสันดานตามความเป็นจริงของผู้เสียหายซึ่งแม้จะไม่ใช่บุตรโดยชอบด้วยกฎหมายก็มีสิทธิ์ดำเนินคดีต่างผู้ตายต่อไปได้ตามปวิอาญามาตรา ยี่สิบเก้า วรรคแรก และเมื่อผู้สืบสันดานของผู้เสียหายยังเป็นผู้เยาว์มารดาซึ่งเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้เยาว์ก็สามารถดำเนินคดีแทนผู้เยาว์ได้ตามปวิแพ่งมาตรา ห้าสิบหก ประกอบด้วยปวิอาญามาตรา สิบห้า โดยมารดาไม่ต้องขออนุญาตเป็นผู้แทนเฉพาะคดีคดีของผู้เยาว์ต่อศาลก่อน ตรงนี้ก็ต้องถือว่าถ้ากรณีว่ามีการฟ้องร้องและตายลงผู้สืบสันดานสามารถเข้าดำเนินคดีแทนพ่อได้ในส่วนของคดีอาญาแต่ถ้าเป็นส่วนของคดีแพ่งก็ต้องมาดูว่ามีผู้สืบสันดานไหมกรณีว่าพ่อตายลงก็สามารถให้ลูกซึ่งเป็นลูกชอบด้วยกฎหมายหรือภรรยาชอบด้วยกฎหมายสามารถดำเนินคดีต่อไปได้เลยดังนั้นตอนนี้ใครเป็นพ่อซึ่งไม่จดทะเบียนรีบไปจดทะเบียนซะหรือถ้ามีเหตุจำเป็นก็ไปรับรองบุตรซะเพราะมีอะไรเกิดขึ้นเราจะได้ช่วยดูแลลูกหลานของเราได้ต่อไป